มาเบียร์ริมเบียร์ริม อืมแยงเข้าไปครับแยงเข้าไป มาบ่อย อืม ไปครับ ดันเข้าไป มาเทียม กินเบียร์ ดันครับ ไปครับโคน โอ้ อืม ชุบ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  ชักลงมา ดันขึ้นไป โอ้ไปครับ ไปครับ โน่จะมาเล่นแผนไปครับ เดินให้เขากินเบี้ยไปเลยครับกินเบี้ยริมไปเลย กินเป้าอ่ะกินน้ำเป้ากินน้ำเป้า ไม่กินเว้ย อืม อืม มา เดินแบบหยวนหยวนฉันจะหงายว่างั้นเถอะ กินเป้าพี่ กินตัวนั้นเหรอ อืม กินครับ กินครับ กินโคนเหรอครับ กินครับ กินครับ โอ้หน้าคุณเขาโล่งโจ้งพี่ชอบชอบ โอ้แม่งแทงมาเว้ย อืม กินเลยกินลูกเข้าไป ทีมครับ ทีมเรือ กินเข้าไป ผูกไว้ก่อน ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ ม้าเราอยู่ เริ่มจะทำได้แล้ว อ่ะ หนีก่อน คุณเจ้าน่ะเสียงนะจ๊ะ เดี๋ยวผมทิมเบี้ยม้าเขาหนีก็เสะนะครับ ประมาณนี้ เนี่ย ทิมแม่งละ กินครับ ไปไหนครับม้า กินเม็ดครับ เป็นไหนครับ อืม บัง ชึบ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 ได้สอง เอาเลยดีไหม ได้สองตัว เอาเลยแล้วกันท่านผู้ชม กินเลย กินเลย ลุกหนึ่งทีครับ ไป อืม ทำไรเหรอ มาดงมาดันอะไรเหรอ กินอะไรเราได้ไหมวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กินชึบ โอ้ กินชึบ ชึบ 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 หนีก่อนครับ โอ้โอ ไปแล้ว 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 เต็มลุกครับ เต็มลุก ไปครับผม กินไปเลย ง่าย ไปครับ กินเบียร์ ผูกไว้ก่อนครับ กินครับผม ลูกหนึ่งถือ กินมาครับ เร็วเร็วเร็วติดมาสิจ๊ะ ด้านขึ้นไป ด้านขึ้นไป ไปครับ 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 โอ้แม่งเป็นเบี้ยอย่างงี้เซ็งจอร์ด เดี๋ยวยาวเลยแล้วกันนะครับ บาย บางครับ ไปครับ อืม ไปครับ ลุกเข้าไป อืมแทงม้าครับผม เอาละมึงตายละเบี้ย พุกไว้ บางครับ อืม กินเบี้ยกินม้า หนีครับ อืม อืมฮึ ไป บางครับผม บางครับผม <laughs> นั่นกันไป ทำอะไรวะลุกอะไรได้ปะ ยาวๆดีกว่า อ๋อแม่งบังโอเคเอาแม่งไม่ <laughs> แม่งแม่งบังได้นะเมื่อกี้เขาบังกินเม็ดได้นะครับแต่เขาไม่ยอมกินว่ะ โอเคโอเคจะลุกตรงนั้นสินนะ มาอ้อมอ้อมออกด้านหลังก่อนแล้วกันนะครับ อืม ทำหนึ่งนะ ถ้าเราถ้าเราขึ้นไปเนี่ยเรือลุกอีกทีหนึ่งใช่ไหม เราจะหนีตาเดิมไม่ได้อะแต่ก็ได้อยู่นะครับเขายังลุกไม่ได้ เขากินเบี้ยตัวบนได้ ไปครับ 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 โอเค กินม้ากินม้าหน่อยดีกว่ามากินม้ากินม้า โอ้ ไปครับ ทำไร กินมากินเบี้ย ไม่ได้ว่ะ อ่ะมาลองดูแล้วกันนะลองวัดใจดู วัดใจครับวัดใจ เขาเอาเบี้ยเนี่ยไอ้นี่ผมได้นะท่านผู้ชม เอาเบี้ยลุกกินเรือได้แต่เขาก็ต้องเสียเรือเหมือนกัน แลกกันนะครับ ใจไม่ถึงนี่ว่า หนีแล้วไม่ให้กินแล้ว ปล่อย ลุกหนึ่งทีครับ ไปครับ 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 อืม ลงล่างครับผม มาครับ อืม ไปตาม อืม กินเบียร์ผมว่าเขาโดนแล้วล่ะท่านผู้ชม โอ้แม่งเป็นหนีตานั้นอีก โอ้เซ็งว่ะ เซ็ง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  ไม่ทันเว้ย หนีไปไกล ไปครับ เราจะได้เบี้ยฟรีแล้วท่านผู้ชม เรากำลังจะได้เบี้ยฟรี ขุนเขาอันตรายแล้วเรือเขา เสี่ยงต่อการโดนลุกกินเรือมากเลยนะครับ ดูชีเอาไงครับพี่ รู้ตัวแล้วสินะ ว่าเจ้าจะต้องยอมเสียเบี้ย เมื่อไหร่ไม่เหมือพี่ไม่เหมือเหมืออะไรล่ะ อ่าโอเคยอมเสียเบี้ยครับกิน โอ้โหโอเคแม่งเหมือจริงอะ อ่ะมาเหมือก็เหมือวะ อืม ไปครับไปครับ อือฮึ ไปครับ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป เอ้าพี่ <laughs> ไล่เหรอ อ่ามาไล่ก็ไล่มา อืม จะจนไหมเนี่ย อ่ะมาครับ บีบเข้าไป ลงล่างครับลงล่าง ขึ้นไปข้างบน ไปครับ ลุกเข้าไป ไปครับ บีบครับผม ลงล่างครับ ไปครับ เจ้าโดน ยังไงเจ้าก็โดนบอกเลยพี่ไล่เป็นนะจ๊ะ สองที อืมอ่ะลงล่างหนึ่งตา โอเคขอบคุณครับ